ดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตสองสาวไทยของเราเพียวอัจฉราพรกับปุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีสองสาวไทยในลีกตุรกีกันบ้างนะครับ ซึ่งคืนนี้สาวไทยของเราก็จะมีลงแข่งขันนะครับ เชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนก็อดใจรอนะครับ เชียร์เพียวกับบุ๋มบิ๋มกัน ซึ่งวันนี้สองสาวไทยของเราจะแข่งในเวลา3ทุ่มครึ่งหรือว่า 21นาฬิกา30 นาทีนั่นเองครับ คลิปนี้ก็มาดูล่าสุดของซาริเย่นะครับ ที่ได้มีการเปิดเผยภาพการซ้อมในสนามครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะแข่งกับเติร์กฮาวายโยลาลีใน3ทุ่มครึ่งวันนี้ ก็สาวไทยของเราก็มีการเล่นกล้องนะครับ น่ารักมากๆเลยครับ เป็นโมเมนต์ผ่อนคลายผ่อนคลายนะครับ น่ารักสดใสกันมากๆเลยครับ ก็อย่าลืมนะครับ คืนนี้3ทุ่มครึ่งมาเชียร์เพียวบิ๋มให้คว้าชัยกันครับ มารอดูกันว่าซาริเย่จะรับบทเจ้าแม่ 5 เซตอีกหรือเปล่านะครับ มารอเชียร์ไปพร้อมๆกันครับ